สวัสดีครับ วันนี้ 22 ตุลา 65 นะฮะ เวลา 6 โมง 45 นาทีนะครับ ผมยังอยู่ที่หนองคาหล่มนะฮะ มาลุ้นปลานะครับ วันนี้ว่าเราจะได้ปลาอะไรนะฮะ ยังมีปลาให้หาอีกเยอะนะครับ ตราบใดที่มีน้ำยังกระแสเชี่ยวขนาดนี้นะครับ มาตามดูเลยนะครับผม ปากแรกของวันนี้ครับผม มาลุ้นกันเลยนะครับ ปลาอะไรครับพี่นะ
เรียกปลาเทียม
อ๋อปลาเสียม
ปลาเทียม
ปลาเสียม อ๋อปลาเสียม ปากนี้เปลี่ยนที่หวานนะครับมาเป็นต้นฝายนะครับมา ดูดิ เปลี่ยนแล้วจะมีอะไร ดีไหม มาลุ้นกันเลย ท่าทางหนักหนัก หนักจริงไหม ปามปาม ตามไปดูฮะเดี๋ยวผมพาดูฮะ จะมีตัวสักขนาดไหน แกจะยกมา หวาน บริเวณเมื่อกี้นะฮะยกมาลุ้นกันตรงนี้ โอ้ปลาน้อยฮะปลาน้อย มาดูที่ตั้งแต่แกหวานมา โอ้โห ตัวใหญ่เหมือนกันเนี่ย โอ้โหปลานิลสักกิโลได้นะพี่เนาะ เนาะ
เนี่ยประมาณนั้นนะมั้ง
ประมาณกิโลหนึ่งอ่ะ แม่แกหมานปลานิลจริงนะเนี่ยคนเนี้ย
วันนั้น
สุดยอดเลย
ตัวใหญ่ได้2 โลพอดีเลย
ไอตัวนั้นใช่ไหม
เออตัวนั้น
ที่วันก่อนน่ะเหรอ
นั่นแหละ
2 กิโล ดูรุ่นชัดๆดิ
ตัวเล็กอีกโลนึง
ครับ ลุ้นครับ ชึ่ง ฝั่งด้านนู้น นะฮะจะเป็นยกสะดุ้ง ครับ มา ลุ้น ปากนี้กัน โอ้ ได้แล้วหมานปลานิลแท้ๆพี่เอ้ยโอ้ย
ตัวน้อยตัวน้อย
แน่นอนแท้วะ นี่ดูวะ
ตัวไม่ใหญ่
หมานปลานิลจริงๆเลย สุดยอดเลยประมาณสักครึ่งกิโลตัวเท่าเมื่อกี้เนาะ
ครับ
โอ้คนอะไรหมานแต่ปลานิลแท้วะฮะ จัดเก็บฮะ เฮงจริงๆฮะคนเนี้ย ปลานิลฮะ โอ้สงสัยแกทำสัญญากันไว้นะฮะกับปลานิลนะฮะ ปลาขาวปลากดนี่ไม่ต้องมากินเลย ไม่ต้องมาหาแกนะแหปากนี้นะฮะ ทำสัญญาถาวรกับปลานิลเลยพี่ ยกสวยๆโชว์กล้องสักหน่อยนะพี่ แต่จะให้หลุดมือนะ ไหนยกหน่อยดิพี่นะ ยกปลานิลหน่อยดิโอ้ปลานิลโอ้ยไฮไลท์ของงานครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับ แน่นอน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  สัญญานี้ทำถาวรเลยครับเนาะไปทำที่ไหนครับสัญญา หว่านได้ปลานิลอย่างเดียวเนี่ย สุดยอดสุดยอด โชว์ใส่หัวคักๆหน่อยด้วยนะ โอ้โหเข้าไปแล้วฮะกลัวหล่นฮะไม่ แน่นอนแน่นอนนะลุ้นกันต่อไปนะครับ เฮงจริงๆกับปลานิล พี่คนที่หาปลานิลได้นะฮะ แกวางรอบวางหงวางหลงไว้นะครับ ผมอาศัยรถมอเตอร์ไซค์แก เพื่อจะไปดูซิว่าแกจะได้ไหม นะครับ ไป ลองตามกันไปดูนะฮะวิถีชาว บ้านหา ปลาครับ รักการหาปลานะครับ ผมรักการถ่ายรูปคนหาปลา ไปด้วยกันได้เลยฮะ ที่เห็นก็จะเป็นนะฮะ แม่น้ำชีแม่น้ำชีนะพี่เนาะที่นะ
ครับ
แม่น้ำชีปั๊บนะฮะ เส้นทางนะครับ ชมบรรยากาศด้วย ไอปลานิล2 กิโลไปทำอะไรกินครับพี่
ทำเมี่ยง
อ๋อ
ทำเมี่ยงทำอะไร ทำให้เด็กกิน
แล้วไอ้2 ตัวนี่อะไร2 ตัวที่ได้วันเนี้ย
เราไปทอดแล้วมั้ง
ทอดเหรอเนาะ
ครับ
ตัวละกิโลเนาะพี่เนาะ
ได้อยู่
ได้อยู่แล้วตัวละ1 กิโล2 ตัวเท่ากับ2 กิโล วิถีนะฮะ โอ้จะถึงแล้วนะครับถึงแล้วมา
ใส่แล้วมื้อนี้ใส่คันมา
ตามดูเลยนะครับแก วาง รอบไว้นะครับ มาดูที่แกจะได้อะไร พี่เปียววางไว้หลายวันยังนี่
วางไว้2 วันแล้ว
2 วันแล้วดูดิฮะ
ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้
เมื่อวานนี่ถูกตัวละ2 กิโลมั้ง
โอ้เมื่อวานนี่เหรอ
ปลาดุก
ปลาดุก
ดุกใหญ่
เมื่อวานใช่ไหม
วาน
โอ้พรุ่งนี้พี่มาไหมนี่
มาทุกวันละ
โอ้เดี๋ยวผมตามพี่นะฮะ พระเอกในคลิปผมนะพี่นะ พี่เปรียวพี่เปรียว นี่นะ ลื่นลื่น ลื่น ตามแกไปดู ไปด้วยไปด้วย
น้ำมันแห้ง
ไหนดูดิแกได้อะไร
ได้แล้ว
อะไรฮะ
ช่อนตัวนึง
อะไรนะ
ปลาช่อน
ปลาช่อนเหรอ ปลาช่อนไหนโอ้โห โอ้ถือว่าโอเคนะฮะเนี่ย นะฮะผลพอได้จากคลิปนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ
รอบ
รอบเหรอ
ครับ
อ๋อพอได้แล้วเนี่ยนะ โอ้กรรมวิธีนะครับอย่างนี้เลยแน่นอนปั๊บ รอบ รอบนี่รอเรือนะพี่เนาะ
ครับ
รอบปั๊บใส่ปลาช่อนตัวขนาดนี้ ไซส์ขนาดนี้ถือว่าโอเคนะฮะ ได้ แน่นอนแน่นอน
ขยับดิ
นี่เราก็จะวาง ไว้เหมือนเดิมใช่ไหมครับ
วางไว้เหมือนเดิมเนี่ย
ปลาที่หาได้เนี่ยเอาไปขายแล้วไปกินพี่
ถ้าเหลือกินก็ขาย
หรือกินก็ขายมีเขารับซื้อนะพี่เนาะ
มี
เมื่อวานผมให้เด็กคนนั้นเห็นบอกว่ามันขายไอ้ปลากดนี่กิโลละ100 บาทใช่ไหมครับ
ครับ
ขายแม่ค้าน่ะเนาะ
กดตัวใหญ่
มันจะมีหลายไซส์นะ
ใส่
ฮะ มีไปไหนต่อไหมครับพี่เนี่ย ไปอีกเลยฮะ
ไป
ไป ตามดูต่อกันเลย ดูน้ำไป ผมถอดรองเท้า รองเท้าโอ้นี่อีกรอบนึงได้บ่
ไม่ได้
อันนี้แห้ว
แห้งแล้ว
ไม่ได้ฮะ นี่อีกนี่ใช่ไหมนี่ แล้วเอาเหยื่อเอาอะไรใส่ไหมฮะไอ้รอบแบบพี่เนี่ย
ไม่ได้ใส่
ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ใส่แล้วเอาดักไว้เฉยมันก็เข้าเอง นี่น้ำมันไหลอยู่ ถ้าน้ำลดกว่านี้เนี่ยได้อยู่
อ๋อ ตอนนี้น้ำมันยังเยอะอยู่ใช่ไหมครับ
เยอะแหละน้ำท่วมคูอยู่
โอ้โห ลึกจังวะพี่ตรงนี้
ลึก
โอ้
น้ำมันไม่ได้
มาดูดิได้ไหม ได้ไหมครับตอนนี้ ไม่ได้
น้ำมันลึก ลงกว่านี้อีกหน่อยนึง
โอ้ คือไปหลายรอบแท้ ได้ไหมนะเห็นดิ้นๆเลยพอได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้
เนี่ย
จบแล้วหมดแล้ว
มีอยู่อีก2-3หลัง
อ๋อมีอีก2-3หลัง ฝั่งไหนพี่
ฝั่งนี่แหละ ถนน
เห็นเมียพี่กลับบ้านก่อนติ
กลับก่อน
แม่รองเท้าบูทมาตรฐานเลย ตามไปดูฝั่งถนนนะครับ ได้ไหม
ได้ถ้าได้มันดิ้นแล้ว
ไม่น่าได้ใช่ไหม
ไม่ได้แล้ว
มีอีกกี่หลังพี่
2-3 หลังมั้ง
อีก2-3หลัง โอ้ทางนี้ มุดขึ้นไป โอ้ยาก ไป ตามดูต่อกัน โอ้ ปลาช่อนแน่นอน ไม่เสียแรงเปล่าฮะ ไหน โอ้ ได้ปะ ไม่ได้หรอมั้งพี่ไม่ดิ้นเลย ไม่ได้ มีไหมฮะ โอ้นี่ ได้ปะ ไม่ได้อีก
น้ำแห้งแล้ว
น้ำแห้ง
ลงย้ายลง
หมดยังครับพี่นี่
นี่สองหลัง
อีกสองหลัง พี่เปียวเนื้อหอมให้ผมเดินตามได้เลยสุดยอดเลยเนี่ย ครับ ได้ปะ เงียบ
โอ้ตัวเดียว ไม่เป็น
ได้ปลาช่อนตัวเดียวครับพ่อใหญ่
ใส่เรา ได้ตัวเดียวกันใส่เราฟังอยู่ใส่เราฟัง
อันนี้สุดท้ายป่ะ
ท้ายแล้ว
อ๋อ รอบนี้เป็น หลังสุดท้ายนะครับมา ลุ้นกันได้ไหม ไม่ได้นะครับฮะ สรุปนะครับ มาวางรอบไว้อยู่ประมาณสัก 6-7 หลังนะฮะ ได้ปลาช่อน1ตัวคือตัวนี้ <laughs> ตัวบนรถเนี่ยฮะนี่ผลงานของพี่เปียว แน่นอนนะฮะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูปั๊บนี่ นี่ปลานี่นะ วิถีชาวบ้านนะฮะ คนหาปลารักการหาปลานะครับฮะ เดินทางกลับมานะฮะเห็น พ่อใหญ่ท่านนี้นะฮะ ก็มาวางแกมาวางรอบใช่ไหมฮะ
หลอก
วางรอบไปเหมือนกันนะครับ ไอตัวโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับโอ้โห
<laughs> เรา
ตัวยังใหญ่เลยนะครับนี่
ได้ นี่
นะครับพ่อโอ้โหยังใหญ่เลยฮะ
ปลาสลิดใหญ่นี่ปลาสลิดใหญ่
ครับครับ
ปลาสลิดตัวใหญ่มึงด้วยเดียวเดียว บักใหญ่เลยปลาสลิดอ่ะมาถึง
ครับผมขอบคุณมากครับพ่อครับฮะ เราจะกลับไปจุด บริเวณ หนองนา อะไรหนองคาหล่มนะพี่เนาะ
ครับน้องขนม
หนองคาหล่มนะฮะผมเรียกยากเลยหนองคาหล่มอีกครั้งนะฮะ มาถึงแล้วนะครับมาดูการหว่านแหหว่านต่อไหมครับพี่
หว่านต่ออยู่
หว่านต่อนะฮะมาดูพี่เปียวนะฮะ
พักนึงกลับบ้าน
พระเอกคลิปผมปั๊บปั๊ม ลุ้นกันต่อนะครับ เอามา จัดต่อ ครับ ฟึบ ยกสะดุ้งเป็นไงยกสะดุ้ง ยกสะดุ้ง ยกสะดุ้งไม่ได้ ครับมา คือช้าๆแท้ ลุ้นกันเลยนะครับ โอ้มียางซ่อนด้วยยางซ่อนเตรียมตัว ลง ดูทั้งแหดูทั้งยางซ่อนครับผม ผ่าน ผมขออนุญาตนะฮะพา ไปดูนะฮะผลงาน พี่มาตั้งแต่วันไหนเนี่ยมาตั้งแต่เวลาไหนเนี่ย
6 โมงมั้ง
6 โมงนะฮะ
6 โมงเช้าเนี่ย
เนี่ยคือผลงานยกหน่อยพี่ยกหน่อยยกหน่อยนะ โอ้นี่ผลงานนะฮะผมกล้องหน่อยโอ้โหนี่ผลงานนี่แก ครับนะฮะสุดยอดนี่ฮะนี่ วันนี้นะฮะมาตั้งแต่6 โมงเช้าปลานิล ใหญ่ตัวกิโล ครึ่ง1 กิโลนะฮะแล้วก็มีปลาเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากนะครับพี่เปียวสวัสดีครับ